อุปสรรคที่อยู่ที่นี่ก็เรื่องของการเดินทางก่อนค่อนข้างที่จะลำบากไม่ว่าจะเรื่องของการขนส่งการเคลื่อนย้ายอะไรต่างๆแล้วก็ที่นี่เนี่ยเรื่องของการประสบอุบัติภัยอะไรต่างๆเนี่ยฝนตกแผ่นดินไหวดินสไลด์ไฟดับจะเป็นอุปสรรคในเรื่องของการทำงานในพื้นที่ บริบทอย่างเราเนี่ยนักเรียน300กว่าก็จริงแต่นักเรียนพักนอนของเราเนี่ย200กว่าคนการบริหารจัดการการดูแลนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญบุคลากร จะต้องมีกำลัง ที่มากพอ ปัญหาเรื่องของอัตรากำลังของครูเนี่ยสำคัญมากแล้วก็เป็นปัญหาหนักมากคือครูส่วนใหญ่เขาก็ต้องการที่จะกลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวทีนี้ปัญหากว่าเราจะได้อัตรากำลังคืนมาในเวลาครูย้ายหนึ่งคนเนี่ยกว่าเราจะได้เป็นปีครูที่สาระหลักที่สำคัญนะคณิตศาสตร์ภาษาไทยภาษาอังกฤษเนี่ยบางทีเนี่ยไปหมดครับแล้วก็การทำงานก็จะไม่เกิดประสิทธิภาพเราก็ต้องมาสร้างคนใหม่มาฝึกคนใหม่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมว่าตัวขับเคลื่อนที่สำคัญก็น่าจะเป็นผู้บริหารผู้บริหารเนี่ยจะต้องมาทำความเข้าใจพูดคุยตกลงกันก่อนว่าโรงเรียนเราเนี่ยในสภาพบริบทอย่างนี้สิ่งไหนที่เราต้องการให้เกิดสิ่งไหนเราต้องการพัฒนาเราก็มีวิธีการแก้ปัญหาเราก็จะเอาครูมาประกบในการทำงานเคียงคู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันไปเวลาคนนี้ย้ายปุ๊บคนนี้ก็จะมาแทนครูที่นี่นอกจากจะจบใหม่แล้วก็บรรจุที่นี่นั่นหมายความว่าโรงเรียนนี้จะเป็นที่ฝึกงานฝึกประสบการณ์ให้กับคุณครูตอนนี้ถ้าผู้บริหารเนี่ยได้เข้าไปแนะนำเข้าไปเติมเต็มให้กับคุณครูที่ประสบการณ์น้อยๆเนี่ยเวลาเขามีปัญหาเขาก็สามารถที่จะมาพูดคุยเขาจะมีความมั่นใจครับสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กันและกันเนี่ยและเมื่อเขามีความมั่นใจมากเนี่ยเขาก็จะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ การที่จะไปแนะนำการเรียนการสอนได้ผู้บริหารต้องมีภาวะผู้นำทางวิชาการต้องรู้และเข้าใจจัดการเรียนการสอนให้เป็นถ้าผู้บริหารเนี่ยลงไปที่ห้องเรียนเนี่ยมันก็จะเห็นปัญหาเรื่องของการเรียนการสอนของผม ในการทำ วPA เนี่ยใน5ชั่วโมงเนี่ยผมอยู่กับเด็กเนี่ยมากกว่าตรงนั้นในการสนับสนุนการสอนและก็แม้แต่การงานสอนเองเนี่ยมีมากกว่า10ชั่วโมงที่จะทำให้ วPA ตรงนี้ประสบความสำเร็จ ในวตัวนี้เนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆเนี่ยเขาต้องการให้ผู้บริหารให้รู้สภาพบริบทในห้องเรียนเพื่อให้รู้เรื่องของกระบวนการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยเราทำได้อย่างไรถ้าเรายิ่งห่างจากห้องเรียนเราก็จะไม่ทราบปัญหาผมก็มานั่งคุยกันเสร็จแล้วก็เอามาดูว่าเป้าของเราเนี่ยใน3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ย เราต้องเกิดคุณภาพกับเด็ก ในด้านไหนบ้างเมื่อเป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะมองเห็นภาพจินตนาการไปด้วยทีนี้ในการเขียนเนี่ยนะครับเขาก็จะ เขียนในลักษณะงานแล้วก็ ประเด็นท้าทายเนี่ยให้สอดคล้องอย่างสมมติโรงเรียนของเราเนี่ยเน้นในเรื่องของคุณภาพก็อาจจะไม่โดดเด่นนะครับเท่าในเมืองแต่ขอให้ได้มาตรฐานตามคุณภาพเนี่ยส่งเสริมด้านกีฬาโรงเรียนเรามีเรื่องของกีฬามวยปล้ำซึ่งเราก็สร้างชื่อเสียงให้กับทั้งจังหวัดและก็ประเทศมาละพัฒนาเรื่องของอาชีพผลิตภัณฑ์แปรรูปเรื่องของงานช่างงานก่อสร้างเรื่องของไฟฟ้าช่างยนต์ ซึ่งเราทำร่วมกับทวีศึกษาอยู่แล้วอาชีพที่นี่ก็สำคัญเด็กที่นี่อย่างน้อยเนี่ย จบมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะต้องมีทักษะพื้นฐานในเรื่องของการประกอบอาชีพเราก็เติมเต็มให้กับเด็กโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนพักนอนทักษะชีวิตที่จำเป็นทีนี้ครูเขาก็จะเห็นเป้าแล้วว่าเขาจะเขียนประเด็นท้าทายมันก็ต้องไป 3-4 เรื่องเนี่ยก็พยายามทำให้เขาเข้าใจว่าการเขียนว PA ตรงนี้เนี่ย การเขียนข้อตกลงการพัฒนางานให้เขาบูรณาการกับสิ่งที่เขาจัดการเรียนการสอนสิ่งที่เขาทำแล้วก็มาสร้างประเด็นท้าทายให้เด็กให้เกิด ผลลัพธ์ที่ดีแล้วก็ทำข้อตกลงตรงนี้กับผู้บริหาร แล้วผู้บริหารเองเนี่ยผมจะไม่ใช่ไปจับผิดกับ ตัวครูว่าเอ๊ะนี่เขียนผิดนะนี่เขียนถูกเราจะไปสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นคุณครูลองเขียนแบบนี้สิทิศทางแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้อธิบายให้เขาเข้าใจประเด็นตรงไหนที่เขาไม่เคลียร์ เราต้องช่วยไปเติมเต็มให้เขาจะใช้เรื่องของหลักของการกระตุ้นการเสริมแรง การสร้างแรงจูงใจมากกว่าตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเขาจะได้มีความเชื่อมั่นว่าผู้บริหารเนี่ยโอเคเป็นที่พึ่งให้กับคุณครูได้การที่จะขับเคลื่อนตัวนี้ให้ประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเราจะให้ว PA ประสบความสำเร็จเนี่ยก็คงจะไม่ใช่แค่กคศ.ส่วนเดียวในกระทรวงเราทั้งหมดเนี่ยองค์กรหรือหน่วยงานอื่นนะครับก็ต้องมาช่วยกันจะต้องเห็นพ้องต้องกันต้องลดภาระส่วนอื่นที่ไม่ใช่การเรียนการสอนที่ไม่เกี่ยวข้องกับห้องเรียนนี่ให้มากถ้าเรามีมาตรฐาน ของผู้บริหารแล้วก็เราทำงานของเราเนี่ยให้มันเกิดความชัดเจนเกิดการพัฒนาที่ดีมีประสิทธิภาพผมว่าคุณภาพของการศึกษามันจะต้องถูกพัฒนาขึ้นคุณภาพเกิดแน่นอนครับ